สวัสดีครับ โรงเรียนสอนขับรถเซฟดีไดรเวอร์ วันนี้จะมาติวข้อสอบรถจักรยานยนต์และรถยนต์ชุดที่ 1 ข้อ 1 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ เพิ่มความระมัดระวังแล้วจอดรถ ขอไข่ ขับรถชะลอความเร็วลดลงและให้รถและคนที่ขวางหน้าไปก่อน คอควาย เพิ่มความระมัดระวังแล้วหยุดรถ งองู เพิ่มความระมัดระวังเขตหยุดรับส่ง คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ ขับรถชะลอความเร็วลดลงและให้รถและคนที่ขวางหน้าไปก่อน ข้อ 2 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กไก่ ให้เลี้ยวรถได้ ขอไข่ ห้ามเลี้ยวรถ คอควาย เส้นชะลอความเร็ว งองู ให้จอดรถได้ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย เส้นชะลอความเร็ว ข้อ 3 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ รถที่อยู่ในทิศทางของเส้นปะแซงได้ แต่เส้นทึบห้ามแซง ขอไข่ ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา คอควาย ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา งองู ให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้าย คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ รถที่อยู่ในทิศทางของเส้นปะแซงได้ แต่เส้นทึบห้ามแซง ข้อ 4 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร ขอไข่ ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร คอควาย ให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้าย ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองู สามารถแซงได้และสามารถเปลี่ยนช่องการจราจรได้ คำตอบที่ถูกต้องคืององู สามารถแซงได้และสามารถเปลี่ยนช่องการจราจรได้ ข้อ 5 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ขับรถให้ช้าลงให้ทางแก่คนและรถที่อยู่ในทางขวางหน้า ขอไข่ ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วลงและรีบเร่งเครื่องไปก่อน คอควาย ให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างรวดเร็ว งองู ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลงแล้วแซงได้ คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ขับรถให้ช้าลงให้ทางแก่คนและรถที่อยู่ในทางขวางหน้า ข้อ 6 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง ให้คนเดินเท้าข้ามทางผ่านไปก่อน ขอไข่ ให้จอดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา คอควาย ให้หยุดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา งองู เขตหยุดรับส่งได้ตลอดเวลา คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง ให้คนเดินเท้าข้ามทางผ่านไปก่อน ข้อ 7 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ขับรถไปทางด้านขวาให้เลี้ยวซ้าย ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง ให้เลี้ยวขวา คอควาย ขับรถภายในช่องจราจร ห้ามแซง ห้ามขับรถผ่าน หรือคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด งองู เพิ่มความระมัดระวัง ห้ามเลี้ยวซ้าย คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย ขับรถภายในช่องจราจร ห้ามแซง ห้ามขับรถผ่าน หรือคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด ข้อ 8 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ขับรถในช่องการจราจร ห้ามคร่อมเส้น แต่แซงได้ ขอไข่ เพิ่มความระมัดระวัง ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร คอควาย ขับรถให้ช้าลง ขับรถคร่อมเส้นได้ งองู เพิ่มความระมัดระวัง และห้ามแซง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ ขับรถในช่องการจราจร ห้ามคร่อมเส้น แต่แซงได้ ข้อ 9 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วลง และรีบเร่งเครื่องไปก่อน ขอไข่ ให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างรวดเร็ว เส้นให้ไปได้ทันที คอควาย ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลง แล้วแซงได้ งองู ให้หยุดรถก่อนถึงแนวเส้นขวางทุกครั้ง คำตอบที่ถูกต้องคืององู ให้หยุดรถก่อนถึงแนวเส้นขวางทุกครั้ง ข้อ 10 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กไก่ เขตปลอดภัย ขอไข่ เขตจอดรถ คอควาย เขตหยุดรถ งองู เขตหยุดรับส่ง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ เขตปลอดภัย ข้อ 11 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ รถยนต์ทุกชนิดจอดรถได้ ขอไข่ รถยนต์ทุกชนิดห้ามหยุดทับเส้นทแยงสีเหลือง คอควาย รถยนต์ทุกชนิดหยุดรถได้ งองู รถยนต์ทุกชนิดกลับรถได้ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ รถยนต์ทุกชนิดห้ามหยุดทับเส้นทแยงสีเหลือง ข้อ 12 ก่อนขับรถผู้ขับขี่ที่ดีควรเตรียมความพร้อมของตนเองอย่างไร กไก่ ดื่มเหล้า ขอไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ คอควาย กินยาบ้า งองู เที่ยวกลางคืน คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อ 13 ข้อใดเป็นการเตรียมความพร้อมของรถก่อนขับรถ กไก่ ตรวจแรงดันลมยาง เบรก น้ำมันหล่อลื่น ขอไข่ ต่อใบอนุญาตขับรถ คอควาย ดูหนังสือแผนที่ทางหลวงแผ่นดิน งองู ตรวจสภาพอากาศ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ ตรวจแรงดันลมยาง เบรก น้ำมันหล่อลื่น ข้อ 14 การจอดรถลักษณะใดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ กไก่ จอดรถชิดขอบด้านซ้าย ขอไข่ จอดรถในลานจอดรถ คอควาย จอดรถซ้อนคัน งองู จอดรถในที่ที่จัดไว้ให้จอด คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย จอดรถซ้อนคัน ข้อ 15 การขับรถลงทางลาดชัน ควรใช้เกียร์อย่างไร กไก่ ใช้เกียร์ต่ำ ขอไข่ ใช้เกียร์สูง คอควาย ใช้เกียร์ว่าง งองู ใช้เกียร์ใดก็ได้ คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ใช้เกียร์ต่ำ ข้อ 16 ในการขับรถเกียร์ธรรมดา การหยุดรถที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ เหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบเบรก ขอไข่ เหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วก่อน แล้วจึงเหยียบคลัตช์เพื่อหยุดรถ คอควาย เหยียบคลัตช์และเบรกพร้อมกัน งองู เหยียบคลัตช์หรือเหยียบเบรกอย่างไรก่อนก็ได้ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ เหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วก่อน แล้วจึงเหยียบคลัตช์เพื่อหยุดรถ ข้อ 17 การขับรถในเส้นทางที่ไม่ชำนาญ ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง ขอไข่ ระมัดระวัง มองถนนด้านหน้าอย่างเดียว คอควาย ระมัดระวังรถที่อาจวิ่งช้าหรือสัตว์เลี้ยง งองู สังเกตป้ายจราจรหรือสัญลักษณ์ คำตอบที่ถูกต้องคืององู สังเกตป้ายจราจรหรือสัญลักษณ์ ข้อ 18 ขณะฝนตกใหม่ๆ รถมักลื่นไถล เพราะเหตุใด กไก่ น้ำฝนจะกลายเป็นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน ขไข่ น้ำฝนจะชะล้างถนนให้สะอาด คควาย ฝนตกทำให้ถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ งองู ถนนคอนกรีตดูดซับน้ำฝนได้อย่างดี คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ น้ำฝนจะกลายเป็นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน ข้อ 19 ข้อใดไม่ควรปฏิบัติขณะขับรถเมื่อฝนตกหนัก กไก่ เบรกรถอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ขไข่ ใช้ความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คควาย เปิดไฟหน้ารถในขณะขับรถ งองู ลดความเร็วลงและเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ เบรกรถอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ข้อ 20 ในขณะขับรถลุยน้ำ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ เปิดไฟฉุกเฉิน ขไข่ เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย และควบคุมเครื่องยนต์ไม่ให้ดับ คควาย เปิดไฟหน้ารถ งองู ขับรถด้วยความเร็ว คำตอบที่ถูกต้องคือขไข่ เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย และควบคุมเครื่องยนต์ไม่ให้ดับ ข้อ 21 หลังจากขับรถลุยน้ำ ผ้าเบรกเปียก มีวิธีแก้ไขให้แห้งได้อย่างไร กไก่ ขับรถให้เร็ว ขไข่ ขับรถช้าๆ เหยียบเบรกเบาๆ แล้วปล่อยหลายๆครั้ง คควาย เหยียบเบรกแรงๆ งองู จอดรถเข้าเกียร์ว่างและเร่งเครื่องยนต์ไว้สัก10 นาที คำตอบที่ถูกต้องคือขไข่ ขับรถช้าๆ เหยียบเบรกเบาๆ แล้วปล่อยหลายๆครั้ง ข้อ 22 เหตุใดขณะขับรถลุยน้ำจึงต้องเลี้ยงคลัตช์และเร่งเครื่องยนต์มากกว่าปกติเล็กน้อย กไก่ เพื่อให้เครื่องยนต์ร้อน ขไข่ เพื่อให้รถมีความเร็วมากขึ้น คควาย เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ งองู เพื่อให้ความร้อนของเครื่องยนต์สูงกว่าปกติ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ ข้อ 23 การขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ห้ามใช้เบรกอย่างเด็ดขาด ขไข่ ขับรถช้าๆ ตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร คอควาย พยายามขับให้จี้ติดท้ายรถคันหน้าตลอดเวลา งองู เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลา คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ ขับช้าๆ ตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร ข้อ 24 หลังจากขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วม ควรทดสอบระบบใดก่อนขับรถต่อไป กไก่ ระบบสตาร์ทรถ ขอไข่ ระบบไฟฟ้า คอควาย ระบบปรับอุณหภูมิ งองู ระบบเบรก คำตอบที่ถูกต้องคืององู ระบบเบรก ข้อ 25 เพื่อความปลอดภัยก่อนขับรถ ผู้ขับขี่ควรเตรียมความพร้อมอย่างไร กไก่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ขอไข่ รับประทานเครื่องดื่มกระตุ้นประสาทชนิดเข้มข้น คอควาย ต่อทะเบียนรถให้เรียบร้อย งองู เติมน้ำมันให้เต็มถัง คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อ 26 ข้อใดเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุด กไก่ ถนน ขอไข่ สัญญาณไฟจราจร คอควาย ผู้ขับขี่รถ งองู ไฟส่องถนนบริเวณทางร่วมทางแยก คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย ผู้ขับขี่รถ ข้อ 27 พฤติกรรมการขับรถข้อใดถือว่าไม่ปลอดภัย กไก่ นายสมชายขับรถจักรยานยนต์สวมรองเท้าหุ้มส้น ขอไข่ นางสมศรีขับรถปฏิบัติตามความพอใจของตนเอง คอควาย นางจินตหราขับรถในเขตกรุงเทพใช้ความเร็วเพียง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง งองู นายทองใบขับรถนอกเขตเทศบาลใช้ความเร็วเพียง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ นางสมศรีขับรถปฏิบัติตามความพอใจของตนเอง ข้อ 28 ก่อนออกรถจากไหล่ทางด้านซ้าย ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัยมากที่สุด กไก่ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย หันศีรษะไปทางด้านซ้าย ขอไข่ มองกระจกมองข้างด้านขวา คอควาย มองกระจกมองข้างด้านขวา เปิดไฟเลี้ยวขวา พร้อมกับหันศีรษะมองข้ามไหล่ขวาไปทางด้านหลังก่อนออกรถ งองู มองกระจกมองหลัง คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย มองกระจกมองข้างด้านขวา เปิดไฟเลี้ยวขวา พร้อมกับหันศีรษะมองข้ามไหล่ขวาไปทางด้านหลังก่อนออกรถ ข้อ 29 ภายหลังออกรถไปประมาณ 3-4 เมตร ควรทดสอบระบบใด กไก่ ระบบเบรก ขไข่ ไฟเลี้ยว คควาย ปรับกระจกมองหลัง งองู ปรับกระจกมองข้าง คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ระบบเบรก ข้อ 30 การขับรถขึ้นทางลาดชันควรใช้เกียร์อย่างไร กไก่ ใช้เกียร์ต่ำและขับด้วยความระมัดระวัง ขไข่ ใช้เกียร์สูงและลดความเร็วลง คควาย ใช้เกียร์ต่ำแต่ใกล้ถึงยอดเขาให้เปลี่ยนเป็นเกียร์สูง งองู ใช้เกียร์ 4 ขึ้นไปขณะขึ้นทางลาดชัน คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ใช้เกียร์ต่ำและขับรถด้วยความระมัดระวัง ข้อ 31 ขับรถลงเขาควรใช้เกียร์อย่างไร กไก่ ใช้เกียร์ว่าง ขไข่ ใช้เกียร์สูงและเบรกตลอดเวลา คควาย ใช้เกียร์ต่ำ งองู ใช้เกียร์สูงและเหยียบคลัตช์ตลอดเวลา คำตอบที่ถูกต้องคือคควาย ใช้เกียร์ต่ำ ข้อ 32 ขณะขับรถเครื่องยนต์เกิดความร้อนสูง ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ หยุดรถที่ปลอดภัย แล้วเอาน้ำมาราดเครื่องยนต์ ขไข่ หยุดรถในที่ปลอดภัย เอาน้ำแข็งมาแช่เครื่องยนต์ คควาย หยุดรถในที่ปลอดภัย แล้วเปิดฝาหม้อน้ำเติมน้ำทันที งองู หยุดรถในที่ปลอดภัย แล้วปล่อยให้เครื่องเย็นก่อน คำตอบที่ถูกต้องคืององู หยุดรถในที่ปลอดภัย แล้วปล่อยให้เครื่องเย็นก่อน ข้อ 33 ในการขับรถทางไกล ผู้ขับขี่ควรเตรียมความพร้อมของร่างกายอย่างไร กไก่ ใช้ยากระตุ้นประสาท ยาบ้า ขไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ คควาย รับประทานอาหารเพิ่มเป็น2เท่าของวันปกติ งองู ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังให้มากๆ คำตอบที่ถูกต้องคือขไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อ 34 การขับรถในลักษณะใดที่ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยว กไก่ ทางบังคับเลี้ยว ขไข่ ทางเลี้ยวซ้ายเข้าซอย คควาย ทางเลี้ยวซ้ายออกจากซอย งองู ทางกลับรถ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ ทางบังคับเลี้ยว ข้อ 35 ถ้าเหยียบคลัตช์ไม่สุด ขณะเข้าเกียร์จะมีผลอย่างไร กอไก่ ออกตัวดีขึ้นกว่าเดิม ขอไข่ เข้าเกียร์ง่ายขึ้น คอควาย ทำให้เกียร์มีเสียงดัง งองู ประหยัดน้ำมัน คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย ทำให้เกียร์มีเสียงดัง ข้อ 36 กรณีออกรถ ถ้าปล่อยคลัตช์เร็วจะมีผลอย่างไร กอไก่ จะกระตุกและดับ ขอไข่ ออกตัวได้เร็ว คอควาย รถจะแรง งองู ควบคุมกำลังรถได้ดี คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ จะกระตุกและดับ ข้อ 37 การขับรถผ่านทางร่วมทางแยก ไม่ควรเปิดสัญญาณไฟชนิดใด กอไก่ ไฟหรี่ ขอไข่ ไฟฉุกเฉิน คอควาย ไฟหน้า งองู ไฟต่ำ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ ไฟฉุกเฉิน ข้อ 39 ขับรถลงทางลาดชัน ควรใช้เกียร์ต่ำเพื่ออะไร กอไก่ เพื่อเพิ่มกำลังรถ ขอไข่ เพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์ คอควาย เพื่อหน่วงความเร็วของรถ งองู เพื่อเพิ่มความรวดเร็วของรถ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย เพื่อหน่วงความเร็วของรถ ข้อ 40 ยางที่หมดอายุจะมีลักษณะอย่างไร กอไก่ มีรอยแตกร้าวตามแนวขอบยาง ขอไข่ ยางจะมีสีดำสนิท คอควาย ยางจะมีสีขาวนวล งองู เวลาเปียกน้ำจะไม่เกาะยาง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ มีรอยแตกร้าวตามแนวขอบยาง ข้อ 41 ลมยางล้อหน้าอ่อนจะมีผลต่อการขับขี่อย่างไร กอไก่ เวลานั่ง รู้สึกเหมือนรถจะกระดกอยู่ตลอดเวลา ขอไข่ ยางล้อหน้าสึกหรอ และรถกินน้ำมันมากขึ้น คอควาย ประหยัดน้ำมันแต่เปลืองยาง งองู ประหยัดยางแต่เปลืองน้ำมัน คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ ยางล้อหน้าสึกหรอ และรถกินน้ำมันมากขึ้น ข้อ 42 ข้อใดไม่ใช่การมองที่ถูกวิธีในขณะขับรถ กอไก่ การมองการเคลื่อนไหวของรถและคน ขอไข่ การมองถึงสภาพของถนนที่แตกต่างกัน คอควาย มองไปยังสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขับรถ งองู การมองเห็นฝูงสัตว์เลี้ยงกำลังข้ามถนน คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย มองไปยังสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขับรถ ข้อ 43 ข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการขับรถเข้าโค้งในเวลากลางคืน กไก่ บีบแตรเตือนหลายๆครั้งก่อนถึงทางโค้ง ขอไข่ เตือนด้วยการเปิดไฟสูงต่ำ คอควาย ชะลอความเร็วให้เหมาะสมกับโค้ง งองู ใช้ความระมัดระวังในการขับรถให้มากขึ้น คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ บีบแตรเตือนหลายๆครั้งก่อนถึงทางโค้ง ข้อ 44 การเปิดไฟสูงในสถานการณ์ใดถูกต้อง กไก่ เปิดไฟสูงขณะฝนตกหนัก ขอไข่ เปิดไฟสูงเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุ คอควาย เปิดไฟสูงเมื่อขับรถตามหลังรถคันหน้า งองู เปิดไฟสูงขณะที่ไม่มีรถสวนทาง คำตอบที่ถูกต้องคืององู เปิดไฟสูงขณะที่ไม่มีรถสวนทาง ข้อ 45 การตรวจลมยางควรตรวจเมื่อใด กไก่ ขณะวิ่งใช้งานประมาณ 2 ชั่วโมง ขอไข่ ขณะที่บรรทุกของหนัก คอควาย ขณะที่ยางยังเย็นอยู่ งองู ตรวจเมื่อใดก็ได้ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควาย ขณะที่ยางยังเย็นอยู่ ข้อ 46 ข้อใดไม่ควรปฏิบัติขณะขับรถเมื่อฝนตกหนัก กไก่ เบรกรถอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ขอไข่ เปิดไฟหน้ารถ คอควาย ใช้เกียร์ต่ำกว่าปกติ 1 เกียร์ งองู ลดความเร็วลง และขับด้วยความระมัดระวัง คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ เบรกรถอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ข้อ 47 ข้อควรปฏิบัติในขณะขับรถลุยน้ำคือข้อใด กไก่ เร่งเครื่องยนต์ให้ผ่านไปด้วยความรวดเร็ว ขอไข่ เปิดไฟฉุกเฉิน คอควาย เปิดไฟสูง งองู เลี้ยงคลัตช์ไว้และเร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย คำตอบที่ถูกต้องคืององู เลี้ยงคลัตช์ไว้และเร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย ข้อ 48 ข้อใดที่ทำให้การหยุดรถต้องใช้ระยะทางมากขึ้น จึงสามารถหยุดรถได้ กไก่ ความเร็วในการเหยียบเบรก ขอไข่ น้ำหนักบรรทุกเพิ่มมากขึ้น คอควาย ความรวดเร็วในการตัดสินใจ งองู น้ำหนักบรรทุกลดน้อยลง คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ น้ำหนักบรรทุกเพิ่มมากขึ้น ข้อ 49 การขับรถลงทางลาดชัน ข้อใดกล่าวถูกต้อง กไก่ ความเร็วจะสูงขึ้น ให้ใช้เกียร์ต่ำ ขอไข่ ความเร็วจะสูงขึ้น ให้ใช้เกียร์สูง คอควาย ความเร็วจะต่ำลง ให้ใช้เกียร์ต่ำ งองู ความเร็วจะต่ำลง ให้ใช้เกียร์สูง คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ความเร็วจะสูงขึ้น ให้ใช้เกียร์ต่ำ ข้อ 50 ข้อใดไม่ควรใช้เบรกมือ กไก่ ขับรถลงทางลาดชัน ขอไข่ หยุดบนทางลาดชัน คอควาย ติดไฟแดง งองู จอดรถ คำตอบที่ถูกต้องคือกไก่ ขับรถลงทางลาดชัน